สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็มี trick ดีๆมาแชร์กันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดูประวัติ ว่าเรานะครับเคยส่งคำขอเอ่อเป็นเพื่อนกับใครบ้างนะครับใน Facebook กันนะครับ ก็จะทำในมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิก Facebook เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของ Facebook กันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อโปรไฟล์กันนะครับ ซึ่งโปรไฟล์จะอยู่ด้าน บนเอ่อ ซ้ายมือกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของเอ่อโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านเอ่อล่าง ขวาขวามือนะครับของชื่อเรากันนะครับ เมื่อเจอแล้วที่เป็นจุดสามจุดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่า บันทึกกิจกรรมกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของเมนูบันทึกกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในอยู่ของหน้าบันทึกกิจกรรมนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปทางด้านล่างๆนะครับ แล้วให้เราทำการดูในส่วนของเมนูที่เขียนว่า ประวัติกิจกรรมกันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของประวัติกิจกรรมกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อเมนูที่เขียนว่าตัวกรองกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up ด้านล่างแสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่าหมวดหมู่กันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของหมวดหมู่เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปด้านล่างนิดนึงนะครับ แล้วให้เราทำการ ค้นหาไปยังในส่วนของเอ่อ หมวดหมู่การเชื่อมต่อนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีส่วนของเอ่อ pop up เอ่อ drop down แสดงลงมานะครับ แล้วก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่าคำขอ เป็นเพื่อนที่ส่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามายังของคำขอเป็นเพื่อนที่ส่งกันนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของรายการคำขอเอ่อที่เราได้ทำการส่ง เอ่อขอเป็นเพื่อน กับคนใน Facebook กันนะครับในนี้นะครับก็จะมีประวัติการคำขอทั้งหมดของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปการดู คำขอที่เราส่งเป็นเพื่อนกับใครบ้างใน Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีนะครับ